พิธีรับพระราชทานพันธุ์กบจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น พันเอกสุพรเทพ ไชยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพันธุ์กบ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ และมอบหมายให้ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือกรมทหารราบที่ 8 ผลิตพันธุ์กบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและดำเนินตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการผลิตพันธุ์กบพระราชทาน เพื่อเป็นพันธุ์กบให้กับกำลังพล ประชาชนและผู้ประสบภัยพิบัติ ได้มีพันธุ์กบนำไปเพาะพันธุ์ประกอบอาชีพสร้างรายได้ รวมทั้งนำไปบริโภค กรมทหารราบที่ 8 จึงได้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อขอพระราชทานมอบพันธุ์กบให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น จำนวน 24,500 ตัว เพื่อได้นำไปเพาะเลี้ยงเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณภาพในหมู่บ้าน ชุมชน สร้างความมั่นคงทางแหล่งอาหาร และส่งเสริมให้รู้จักการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อขายเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งสามารถขยายพันธุ์ไว้ขยายผลได้อีกทางหนึ่ง เป็นการขยายผลไปสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธี ณ ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือ ร.8 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชไชย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งพิธีพระราชทานพันธุ์กบเป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อมอบพันธุ์กบจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนนำไปเพาะเลี้ยงเป็นอาชีพ สร้างรายได้และเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทหารพันธุ์ดี